รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ 13 ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า 13 ปี ควรได้รับคำแนะนำ
ร่วมชูรักชูรสโดย โรงแรม Imperial Queen's Park สุขุมวิทซอย 22 บริษัทปตท.จำกัดมหาชน
สวัสดีครับคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับเข้าสู่รายการชูรักชูรสค่ะ พี่ภูมิคะ อ่านผลสำรวจนี้แล้ว
จ๋า
โอ้โห น่าตกใจที่สุดเลยค่ะ
ทำไมครับ
เป็นผลสำรวจนะคะจาก askmen.com ค่ะเขาสำรวจหนุ่มสาวชาวเน็ตกว่า 70,000 คนนะคะ ถึงเรื่องเกี่ยวข้องกับน้ำหนักและก็ความรักค่ะ
โอ้โหเซนซิทีฟ
เขาบอกว่าชายหนุ่มนะคะ จะเลิกคบกับผู้หญิงก็คือจะทิ้งแฟนสาวถ้าหากเธออ้วนขึ้น ถึงเกือบครึ่งหนึ่งในทางตรงกันข้ามค่ะ
เออ
ผู้หญิงจะทิ้งแฟนหนุ่ม เวลาที่เขาน้ำหนักเพิ่มขึ้นเพียงแค่1 ใน 5 เท่านั้นเอง ฟังแล้วน่าน้อยใจเนาะ
โอ้โหไม่ต้องน้อยใจเดี๋ยวเราทุกคนเนี่ยมาหาคู่รักคู่แท้กันดีกว่านะครับคู่รักที่สามารถที่จะมองข้ามความแก่ของเราได้ มองข้ามไขมันส่วนเกินของเราได้ กับกิจกรรมที่มีชื่อว่าคู่รักคู่หวานครับในโอกาสครบรอบ 11 ปีรายการชูรักชูรสนั่นเอง
เพียงแค่ส่งคลิปวิดีโอค่ะ ที่เป็นท่าไม้ตายเด็ดๆนะคะ ในการง้อขอคืนดีความยาวต่อคลิปหนึ่งเนี่ยไม่เกิน 2 นาทีค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาง้อแฟนนะครับ ตอนนี้ผมสายมากแล้ว และนี่ผมมีดอกไม้นะครับ จะทำให้เธอใจอ่อนได้หรือเปล่า ติดตามไปกับผมนะครับ ตัวเองเราขอโทษนะ ขอโทษจริงๆที่มาสายฝนตกอ่ะ เราขอโทษจริงๆอ่ะแต่เราคิดถึงนะ
ส่งคลิปเรื่องราวความรักความสวีทของคุณและคู่มาเยอะๆเลยนะครับตั้งแต่วันนี้จนถึงตุลาคมนี้แล้วหลังจากนั้นเนี่ยทีมงานของเราก็จะเริ่มทยอย
ค่ะ
เปิดคลิปให้เพื่อนๆทางบ้านเนี่ยโหวตกันได้ในเดือนพฤศจิกายนครับ
สี่คู่รักที่ได้รับการคัดเลือกนะคะ จะได้ร่วมเวทีกับเรา พร้อมรับของรางวัลมากมายเลยค่ะ ในงาน 11 ปีชูรักชูรส ร่วมกับ Wedding Fair ชลบุรีนะคะ ภายในสิ้นปีนี้แน่นอนค่ะ
เอาละครับสำหรับตอนนี้ติวเข้มเรื่องความรักกันต่อเลย
ถ้าเรายังรักเขาอยู่ไม่ว่าเหตุผลใดๆเราก็จะตอบเขาว่า yes ค่ะ
ที่เขากลับมาไม่ใช่ว่าเขาแบบไปเจอคนอื่นไม่โดนใจอะไรเงี้ยเขาอาจจะไม่มีคนเอาก็ได้และคิดว่าเราอ่ะเอาเขาอ่ะ ใช่ปะ
และไม่ว่าเมื่อไหร แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว